มันใบหนึ่งอ่ะ100เท่ากับ500 ไม่สวยยังอ่ะ สวัสดีค่ะพี่กวางนะคะ ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่สุวรรณภูมิค่ะกำลังจะเดินทางไปที่คุนหมิง เพราะว่าทางจีนนะคะ ทางยูนนานเนี่ยมีการจัดการแข่งขันหมู่บ้านแฮปปี้เหมือนเดิมนะคะ ที่เชิญทีมจากมณฑลของยูนนานทั้งหมดมาแข่งขันที่นี่นะคะ แต่ปีนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงสถานที่แข่งขันปีที่แล้วเราไปแข่ง ที่จีนเหมือนกันที่ยูนนานเหมือนกันนะคะ ตรงนั้นเราได้แชมป์กลับมา แต่ว่าในปีนี้เนี่ยค่อนข้างกระชั้นชิดที่เราไม่ได้มีเวลาเตรียมตัวสักเท่าไหร่ แล้วก็ตัวนักกีฬาผู้เล่นเนี่ยที่ไปก็เป็นต้องบอกว่าเป็นเลือดใหม่นะคะที่เราจะเอาไปลองในนามทีม Shoot it Dragon ซึ่งเราจะต้องใช้ชุดนี้ไปยาวๆนะคะ แล้วก็ ความคาดหวังนะคะที่จะไปก็คืออยากให้น้องๆนะคะได้ไปมีประสบการณ์การแข่งขัน แล้วก็ได้แข่งกับในระดับนานาชาติเพราะว่าจริงๆแล้วจีนเนี่ยเก่งมากแล้วก็ เวลาเราไปแข่งเนี่ยต้องมีการแข่งขันอย่างน้อยวันหนึ่ง 2-3 แมตช์นะคะร่างกายก็ต้องฟิตพอสมควร แล้วก็เนื่องจากว่าปีที่แล้วเราได้แชมป์มา เพราะในปีนี้เนี่ยทางจีนก็บอกว่าปีนี้เขาจัดเต็มมากนะคะ แล้วก็จากต่างประเทศที่เขาเชิญมาก็จะมีเวียดนามนะคะ ฟิลิปปินส์มาเลเซีย สิงคโปร์ลาว พม่ายังมาเหมือนเดิมเนาะเท่าที่ทราบมานะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยก็ ความคาดหวังก็คิดว่าน่าจะ ไปทำผลงานให้ได้ดีที่สุดกลับมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมเบนบุญชัยนะครับ ก็ไป รอบนี้นะครับก็ไปในฐานะโค้ชเบนนะครับ ก็เป็น โค้ชนะครับที่พาน้องๆนักกีฬาจากทีม Shoot it Dragon นะครับไปแข่งขันที่ประเทศจีน ก็ เต็มที่ครับผมว่าน้องๆก็น่าจะได้ประสบการณ์นะครับ เป็นน้องใหม่หลาย ๆ คนนะครับเดี๋ยวลองมาติดตามดูกันว่าเป็นยังไงบ้างก็มาติดตามกันได้ครับ
สวัสดีครับ ผมโจนาธานชาฮาร์ดครับ ก็ ครั้งนี้ก็ไปเป็นครั้งที่2ครับ รอบที่แล้วไปเราก็ ทำกันออกมาได้ดีครับ แต่ว่า รอบนี้ก็เต็มที่ครับ เชื่อมั่นในตัว พี่ๆน้องๆในทีมอยู่แล้วครับ เราก็จะทำออกมาให้เต็มที่ แล้วก็เอาผลงานมาฝากคนไทยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ครับ
ผมชื่อโมไนครับ
ครับผมชื่ออาร์ครับ
เดี๋ยวจะไปจีนไปแข่งบาสนะครับผมวันนี้ถึงวันที่ 30 ครับ
ครับ เต็มที่แน่นอนครับ
ใช่ครับผมไปเก็บประสบการณ์ครับผม
ครับ ถูกต้องครับ โมนาเยี่ยมครับน้อง
เยี่ยมมากครับพี่อาร์ต
สวัสดีครับผมภาวิทย์นะครับ ก็เป็นครั้งแรกมั้งครับที่ได้ไปบาสยูนาน ไปครั้งนี้ก็น่าจะทำให้เต็มที่ที่สุดอะครับ ฝากเชียร์ด้วยนะครับ ไปกัน ครั้งแรกครับ จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับผมครับ